ท้อนใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนะเสียงมันจะก้องก้องสะท้อนใช่ไหม มันเป็นเพราะเสียงผมหรือเปล่า หายดีแล้วครับหายดีแล้วนะฮะแต่ว่า มันร่างกายอ่อนเพลียนะไอเป็นโควิดเนี่ยหายดีแล้วแต่ร่างกายอ่อนเพลียแล้วยังมีอาการไอบ้างอะไรบ้างนะฮะ ข้างนอกร้อนครับบังเอิญผมนั่งอยู่ในร้านนี่เปิดแอร์เย็นฉ่ำนะก็เลยไม่ร้อนนะฮะ <laughs> แต่ถ้าข้างนอกร้อนฮะอากาศร้อน นะครับ กล้องนิดนิดเอ๊ะมันกล้องเพราะอะไรนะ
กำลังฟัง
ฮะ มันไม่น่าจะกล้องนะ ผมไม่ใช้ไมโครโฟนไม่ใช้อะไรเลยนะ ไลฟ์สดๆเลยนะครับไลฟ์สดๆเลย นะครับ ตัว ตัวจริงครับแหมขนาดมาไลฟ์สดอย่างนี้บอกตัวจริงหรือเปล่า <laughs> กลัวจะเป็น เอ ไอ ใช่ไหม
ถ้าผมเกิดในที่มีคนดูที่คนอ่ะ หนึ่งจุดสองเคนะ
น่าจะเป็นเสียงผมก้องเองมั้งมานะฮะ
ไม่กล้อง
ก้องไหม ไม่ก้องใช่ไหม
ช่องแดงช่องดำ
ครับขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมกันนะครับ เอาคดีสวใช่ไหมคดีสวที่ โดน หมายเรียกนะฮะโดนหมายเรียก ก็อย่างที่ชาวบ้านรู้กันทั่วไปนะออกมาเป็น ข่าวตามสื่อต่างๆนะครับ ต่างคนต่างมี หน้าที่และอำนาจแตกต่างกันนะครับ ทาง ดี เอส ไอ ก็ ผมเข้าใจเอาเองนะครับว่า เขาต้องออกหมายเรียกก่อนนะครับระดับคนเป็นสวเนี่ย มีถิ่นที่อยู่ที่ แน่นอนนะครับก็จะออกหมายเรียกมาสอบปากคำก่อนนะครับ <coughs> ออกหมายเรียกมา สอบปากคำ หลังจากนั้นก็จะไปสู่กระบวนการขั้นตอนแจ้งข้อกล่าวหา แจ้งข้อกล่าวหานะครับ ระดับสวไม่ต้องออกหมายจับแล้วครับไม่ต้องออกหมายจับแล้วครับ แต่ถ้าออกหมายเรียกแล้ว ท่านยังไม่มาสองครั้งไม่มาทาง ดี เอส ไอ ก็จะต้องออกหมายจับ แต่กรณีออกหมายจับสวเนี่ย มีเอกสิทธิ์คุ้มครองไงส่วนใหญ่ศาลท่านก็จะไม่ค่อยออกนะฮะแต่ ถ้าจะให้ออกจริงๆไม่ใช้เอกสิทธิ์คุ้มครอง ก็ต้อง ไปให้ วุฒิสภาพิจารณานะครับ อันนี้มัน <laughs> มันเรื่องใหญ่นะมันเรื่องใหญ่นะผมคิดว่าท่านคงรับฟังตามสื่อต่างๆไปแล้วผมเองจะไม่พยายามพูด ประเด็นที่เป็นเรื่องการเมืองนะครับเพราะว่าผม ไม่ได้ไปถือหาง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับแต่อะไรที่เป็นประเด็นข้อกฎหมายและชาวบ้านอยากจะรู้ก็จะอธิบายให้ทราบนะครับ นะครับ ดี เอส ไอ มีอำนาจสอบครับมี ดี เอส ไอ มีอำนาจสอบครับ ผมกินโปรติว่าแบ็กซิตก็กินตอนก่อนนอนฮะ หลับสบาย โปรติว่าแบ็กซิตนะครับสองเม็ดก่อนนอนครับก่อนนอน หรือท่านจะกินตอนเช้าก็ได้นะครับ วันหนึ่งสองเม็ดฮะกินวันสองเม็ดนะฮะ มีคนแอบอ้างเอารูป หนูไปใช้แล้วคอมเมนต์หยาบคายไปที่ปอทเลยครับไปแจ้งความร้องทุกข์ที่ปอทเลยครับหรือจะไปแจ้งที่โรงพักก็ได้ครับไปแจ้งที่สถานีตำรวจฮะ นะครับ ว่า มีคนเอารูปเราไปแล้วไปตั้งชื่อ ตั้งอะไร ไปที่สถานีตำรวจตอนนี้สถานสถานีตำรวจก็ มี มีนะฮะมีศักยภาพที่จะทำคดีอ่ะ ฉัตรณรงค์บอกเสียงผมยังนาสิกอยู่ใช่ไหมก็เสียงมันเป็นอย่างเงี้ยนะเสียง น่าจะเป็นเพราะเสียงผมอย่างนี้มากกว่านะฮะ ฝนไม่ตกนะครับที่กาญบุรีฝนไม่ตกแล้วก็อากาศร้อนมากนะครับ เสียงเหมือนขึ้นจมูกหน่อยใช่ไหม <laughs> อืม เมื่อกี้กินน้ำพริกกะปิอะสิโอ้โหเผ็ด น้ำหูน้ำตาเล็ดเป็นเม็ดพาวเลยฮะ ไอผมมันเมื่อก่อนกินเผ็ดได้เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยเผ็ด มากินน้ำพริกกะปิเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
น้ำหูน้ำตาไหลเลยนะครับ แม่ เมื่อวานที่กรุงเทพก็ตกนะครับ ตกช่วงบ่าย นะครับตกช่วงบ่าย พักหนึ่งแล้วก็ หยุดไป บุปผาชนช่องจริงช่องปลอมช่องจริงสิลูกเอ้ย ไอ้หนูก็นั่งพูดอยู่หน้าจอเนี่ยนะ ช่องจริงฮะ จะอะไรนะเดี๋ยวนะ อ๋อค่อยๆครับ บอกกำลังเดินทางจากระยองจะมาพบผมที่กาญจนบุรีผมอยู่ถึงวันโน้นเลยวันนี้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่วันจันทร์ถึงวันจันทร์เลยครับ ใจเย็นนะฮะ อายุสามสิบต้นๆเป็นผู้กำกับได้ไหม เป็นได้ครับ คือแต่ว่าถ้าตาม ตามพระราชบัญญัติตำรวจสมัยก่อนเนี่ยเป็นได้ครับไอ้พวกเอาเปรียบเพื่อนแซงคิวเพื่อนไอ้พวกเส้นดีนะครับตำรวจเนี่ยเป็นผู้กำกับได้สามสิบกว่าๆครับไอ้พวก ปาดหน้าเพื่อนนะครับหาเส้นหาช่องแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ละ เดี๋ยวนี้นะ ติดร้อยตำรวจตรีก็อายุประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับตีซะว่า ยี่สิบสามติดร้อยตำรวจตรีให้จบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกอีก จะต้องดำรงตำแหน่งรองสารวัตรเจ็ดปี เจ็ดปีนะ ก็เท่ากับสามสิบแล้ว นะครับ นี่หมายความว่าแตะปุ๊ได้เลยนะ ก็เท่ากับสามสิบแล้วอายุสามสิบแล้วนะครับ แล้วต้องเป็นสารวัตรไปอีกห้าปี นะครับห้าปี เท่ากับสามสิบห้าแล้ว เส้นดีจริงๆผลงานดีจริงๆได้ขึ้นรองผู้กำกับ ต้องเป็นรองผู้กำกับอีกสี่ปีเต็มก็เท่ากับสามสิบ เก้าแล้ว นะครับ ถ้าเส้นดีจริงๆมีผลงานดีจริงๆก็เป็นผู้กำกับ เร็วสุดก็สี่สิบ นะครับเร็วสุดก็สี่สิบครับสี่สิบปีนะครับ สมัยผมมัน พอเขากำหนดหลักเกณฑ์ว่าเจ็ดปีพอถึงเวลาพิจารณาจริงเขาบอกพวกอาวุโสน้อยเอาเป็นสิบปี <laughs> นะครับพอสิบปีก็เลื่อนเป็นสิบเอ็ด สิบสองไม่มีแน่นอน เฮ้ยกรณีท่านต่อศักดิ์นั่นเขา เส้นดีเขาเส้นดีครับมาเนี่ยนะฮะ เวลาผมวิสามัญรู้สึกยังไงคือผมถ้ากรณีไปยิงต่อสู้แล้ววิสามัญนี่ผมก็ถือว่าผมทำตามหน้าที่ผมรอดตุยมาเนี่ยผมก็ เป็นบุญผมแล้วนะครับจบภารกิจก็จะให้รางวัลตัวเอง ให้รางวัลชีวิตตัวเอง เลสใช่ไหมลูกชายผมด้วยการนอนนะ เลสเป็นผู้กำกับตอนอายุเท่าไหร่ใช่ไหม น่าจะเป็นผู้กำกับตอนอายุสี่สิบ กว่านะ น่าจะอายุสี่สิบกว่านะครับ ตอนนี้เลสก็เท่ากับอายุห้าสิบแหละ เป็นรองผู้การมาห้าปีย่างหกปี เป็นผู้กำกับเลสน่าจะเป็นผู้กำกับตอนสี่สิบมั้งนะฮะสี่สิบ สี่สิบเอ็ดประมาณนั้นนะครับ เลสไปจบปริญญาโทปริญญาเอกที่อเมริกานะจบในร้อยตำรวจนะครับ ได้เกียรตินิยมนะแล้วก็ไปจบปริญญาโทปริญญาเอกมาแล้วก็ มาเป็นนายเวรผู้การนครบาลหนึ่งเป็นนายเวรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะฮะ มันแล้วแต่ช่วงจังหวะชีวิตครับเราอย่าไปนั่นเลยใครได้ดีเราก็ยินดีไปกับเขาด้วยนะครับ ผมอย่างนั้นครับเวลาวิสามัญเสร็จนี่ก็ นอนครับ อาบน้ำอาบท่าสระผมนอนยาวเลยครับนอนยาวเลยนอนยาวเป็นวันเลยนะครับ สะใจวันรุ่งขึ้นก็จะได้ตื่นสายๆได้อันนั้นเป็นรางวัลชีวิตผมนะครับ เพราะว่าไม่กินเหล้าไงผมเป็นคนไม่กินเหล้า นะครับไม่ได้ไปฉลองอะไรนะครับจบภารกิจก็ ขอนอนแบบสบายสบายนะฮะ จ่าบอสเอ๊ะผม ยังงงข่าวอยู่นะ เครื่องบินที่เข้ามาชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีใช่ไหมครับ อ๋อ มันเป็นที่ดินไอ้ ไอ้ เดี๋ยวนี้มันมีสื่อกันเยอะไงสื่อออนไลน์เนี่ย มันเห็นเครื่องบินบิน เนี่ยนะ เป็นเครื่องบินของกรมแผนที่ทหาร เครื่องบินของกรมแผนที่ทหารไปบินถ่ายภาพทางอากาศแถวสังขะ โอ้ยผมว่ามันไม่เข้าท่านะ ชาวบ้านเขาตกใจนะ นะครับชาวบ้านตกใจครับ ตกใจเพราะตอนนี้ไอ้พม่ามันกำลังรบกับกะเหรี่ยงอยู่ไง แล้วมันก็ใช้วิธีเอาโดรนเนี่ย โดรนที่ เหมือนกับเราพ่นปุ๋ยเคมี ให้ปุ๋ยข้าวอะไรเนี่ย มันบรรทุก ไอ้ กระสุน ปืนคอเนี่ยแล้วก็ไปปล่อยอ่ะชาวบ้านก็ระแวงสิครับ แล้วท่านก็ไม่ได้สื่อออกไปให้ชาวบ้านรู้อ่ะไอ้เหี้ยบินปาดปาดปาดมาอย่างเงี้ย เขาก็วิ่งหลบกันชิบหายไว้ปวงเลยโอ้ ตายห่า ตายห่า นะครับแม่งบินมามึงจะถ่ายภาพก็วิ่งหลบกันโอ้ยเวน ไอ้ห่าแทนที่จะบอกไปหน่อยนะครับเออไปบินเดี๋ยวนี้มันกลัวกันน่ะนะครับ เห็นโดรนบินมาเสียงปาดก็ เครื่องบินที่จริงมันเป็นเครื่องไอ้ถ่ายภาพทางอากาศของกรมแผนที่ทางทหารนะฮะ นะครับ <laughs> แล้วมีข่าวอีกว่า เอฟ สิบหก ขึ้นมา โอ้ยชาวบ้านแถวนั้นกลัวมานะครับ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ผมไม่ได้ไปอยู่ประจำนะครับแต่ไปทำงานนะครับไปทำงาน ตามภารกิจนะครับสี่ สี่ สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ดนะครับ สาม สี่ ปีนะครับสี่ปีนะครับ แต่ตำแหน่งผมไม่ได้อยู่ประจำนะครับมีเป้าหมายก็เข้าไป มามามันคนละอันกันนะไอ้ที่ว่า เอฟ สิบหก ขึ้นแล้วก็ไปดู ไปดูว่าเครื่องบิน จ่าบอสตำรวจศรีมหาโพธิ์ เดี๋ยวนะ มันเรื่องอะไรวะจ่าบอสไม่ไม่รู้เลยนะไม่ได้ดูข่าวเลยนะ นะครับประธานโทษเถอะไม่ไม่รู้ข่าวเลยเรื่องจ่าบอสนะฮะ ที่ศรีมหาโพธิ์
นายสวัสดีครับ
อ่าหวัดดีหวัดดี เลือกตั้งวันไหนอุ๊ด
วันอาทิตย์นี้ครับ
วันอาทิตย์เนี่ย
ครับผม
อ๋อเออเออ
นายก็ไปเลือกด้วย
ขอให้โชคดีนะ
นายก็ต้องเลือกด้วยไม่ใช่ครับ ปากแพร
ก็ของผมทะเบียนบ้านที่เนี่ยเขตไหนเขตคุณป่ะ
ปากแพรครับ
ไม่ไม่ใช่ครับ เขตหมู่เก้า
เทศบาลปากแพรครับ
ไอ ของผมเขตนายกค่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเออเดี๋ยวผมไปเลือก โดนกับ sniper ใช่ไหมฮะ <laughs> sniper โดนอันตรายกว่าสิ โดรนอันตรายกว่านะโดรนอันตรายกว่า นะครับ ผมขับเครื่องบินไม่เป็นครับอย่าว่าเครื่องบินรบเลย เครื่องบิน <laughs> เครื่องบินอะไรก็ขับไม่เป็นครับต้องยอมรับนะครับว่าขับไม่เป็นฮะ ล่มบงล่มบินอะไรยังไม่เป็นเลยนะครับ อย่างที่บอกว่า หมอดูบอกผมถ้า ตีนติดดินนี่ไม่ไม่ตุยนะครับไม่ตุยโหงนะครับผมก็เลยเออ อยากจะไปลองหัดขับเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์บ้างอะไรบ้างก็เลยไม่ ไม่เอาดีกว่าเสี่ยงนะครับ ผมก็ดูคลิปอยู่นะเห็นเขาไปฝึกบินกันอะไรกันมันก็ไม่ยากนะครับ เมื่อก่อนคิดจะเรียนฝึกบินนะครับตอนสมัยอยู่ประจวบนะที่หัวหินเขามี มีไอ้ อะไรนักบินกิจนักบินพลเรือนอะไรไปเรียน มันก็อยู่ใกล้ๆนะแต่ว่าผมคิดแล้วไม่เอาแต่ถ้าเกิดเขามีโดรนนะโดรนใหญ่ๆอ่ะตัวใหญ่ๆอ่ะ ตอนเนี้ย มัน มันบรรทุกปุ๋ยได้เป็นกระสอบกระสอบถังยาได้อะไรได้นะ ต่อไปถ้าผมยังพอไหวนะถ้ามันมีโดรนแบบนั้นนะ ผมจะซื้อมานั่งนะ ขับเข้าไร่อะ <laughs> คิดคิดอยู่ตลอดนะเมื่อก่อนเวลาจะเข้าไร่ทีใช่ไหมออสต้องเดินจากปากทางไปแม่งยี่สิบกว่ากิโล เข้าไร่ผมนะ เดินแบกข้าวสารไปอะไรไปยี่สิบกว่ากิโลเดินกลับก็อีกยี่สิบกว่ากิโล พอเห็นไอ้ไอ้ไอ้บังลอนมันเสือกมาไอ้บังลอนราชายาเสพติดแต่นะ มันมาบินล่มบินน่ะไอ้จ่าชูบอกนาย เอาล่มบินไหม เวลาเข้าไล่แม่งบินไปลงในไร่เลยจะได้ไม่ต้องเดินผมก็เออดีเหมือนกัน <laughs> แต่บินไม่เป็นนะฮะบินไม่เป็น แต่ก็มีตุยกันเยอะเหมือนกันนะไอ้พวกล่มบินเนี่ยเห็นบินแถกันแล้วก็หล่นพลักเข้าไปเอาไป <laughs> ไม่เอาไม่หัดหรอกครับมา เดินดีกว่า เดินดีกว่านะครับเดินดีกว่า ค่อยๆเดินไปฮะมา เสี่ยเล้งขอนแก่น โดยส่วนตัวไม่รู้จักครับ ส่วนตัวไม่รู้จักฮะเพราะว่า เขาไปดังแถวภาคอีสานนะครับ แต่ว่า ส่วนตัวไม่รู้จักไม่เคยเจอตัวจริงไม่รู้จักครับ แต่ประวัติเขารู้จักครับนะฮะ ไอ้ วิตามินซีบอกเวลาออกงานพ่อชอบเรียกให้ไปสวัสดีคนนั้นคนนี้ผมไม่ชอบเลยครับอ่าดีแล้วลูก พ่อเขาจะแนะนำหนูให้ไปรู้จักคนนั้นคนนี้เออนี่เพื่อนพ่อนะนี่ลุงนะ แล้วมันยกมือไหว้มันไม่ตายเออก็หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับผู้ใหญ่เขาจะได้เมตตาเราไอ้วิตามินซี ดีแล้วล่ะพ่อเขาทำอย่างนั้นน่ะนะต่อไปไม่มีพ่อแล้วเราจะได้เดินได้ ดีแล้วลูกหนูอย่าไปเบื่อนะครับ ศรีสวัสดิ์งานเข้าไม่รู้งานโดนเรื่องอะไรไม่รู้ ไม่ไม่รู้